หลายต่อหลายครั้งที่บริษัทใหญ่ๆ ที่ใช้คำว่าเงินทุนเหลือเยอะๆนะครับ pre-production ของเขาคือช่วงเริ่มทำไอเดียคอนเซปต์ว่าเกมนี้มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ มันจะไม่เหมือนบริษัทเล็กๆ ที่จะเริ่มจากบนกระดาษว่าโอเค
อืมๆ
วันนี้เรามาคุยกันว่าจะทำเกมแนวไหน แล้วเราก็จะให้โปรแกรมเมอร์ไปทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมโง่ๆขึ้นมาก่อน แล้วก็ลอง test ว่าเอ้ยมันเล่นได้เปล่า มันสนุกไหม feeling มันได้หรือยังอะไรแบบเนี้ย
อืมๆ ครับ
อันนี้คือ pre-production ของคนปกติ pre-production ของสุลต่านเขาเริ่มจาก art ครับ สมมติผมบอกว่าผมอยากทำ Final 16 อยากได้ฉากเมืองสวยๆ แบบนี้ Combat Feeling ประมาณนี้
อืม
มันต้องกระโดดหมุน 300 รอบแล้วฟันลงมาทีเดียวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปคุยกับฝั่ง modeler แล้วก็ทำวิดีโอขึ้นมาชุดหนึ่งอาจจะเป็น trailer ที่เราเห็นกันตอนแรก
อะฮะ
แล้วทั้งหมดนั่นยังไม่ได้มีโค้ดสักหนึ่งตัวอักษร
อืม
แล้วเขาก็จะเอาก้อนนั้นไปคุยกับข้างบน การทำ pre-production แบบสุลต่านดียังไง ทุกคนเห็นภาพ
ครับ
Final Product ที่ชัดเจนมาก ๆ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเริ่มทำอะไรต่อเนี่ยเขาก็จะสามารถเริ่มจาก Product ตัวนั้นหรือวิดีโอตัวนั้นได้เลย